คือคำว่าพลังใบให้มันมีความสุขได้ผมรู้สึกดี ไม่ได้แบบเป็นไอ้บีมไอ้กระท่อมไอ้เมาไอ้เสยไอ้เสยเกาะกลางเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮี้ยที่โดนแบบสรรเสริญอย่างนั้นตลอดเวลาสวัสดีจ้าลูกนี่มาจากไหนครับ
ได้ไง
ดูครับ
มาปทุมครับ
สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป พอรถซิ่งเนี่ยมาจอดได้อยู่แล้วเอ๊ะนั่นเดสกอ แดดจ๋าบีมมาแล้วไปหน่อยไป
เอาไป
วู้ แดดจ๋าบีมมาแล้ว อี พี นี้กูบอกเลยอยู่บางแสนนะแต่จริงๆแล้ว feel ไม่เหมือนบางแสนเลยไม่เคยมาตรงนี้ด้วยเขาเรียกหาดอะไรวะหาดอะไรอะ
หาดวอน
วอนเหรอไม่เคยมาปกติแข่งรถบางแสนเนี่ยจะไปอยู่วงเวียนลงมา วงเวียนอะไรตรงนั้นอะวันนี้ต้องบอกว่าแดดคืออะไรทำไมหนาวต้องบอกไม่รู้สึกเครียดอะไรเลยนะเนี่ยไม่รู้สึกหนาวไม่รู้สึกอะไรเลยเคี้ยวไปสองใบ
ยัน ยันยันยันโมกูนั้นยันยันทุกวันยันทุกจันยันบีสั้นยันกันเอามันยันแล้วพันลำยันแล้วกูรันและกูไม่สน
พามาเที่ยวญี่ปุ่น ก็คุณน่ะป้ายยาผมบอกว่าตอนนี้มีอะไรที่ญี่ปุ่นมากเลยที่บางแสน นี่แล้วโถยไปอวดหน่อยไปขอบคุณมากนะผมครับพลังใบครับผมこれこれこれどこどこ行くここここここはなな名前何ですか
โนมิสเกะ โนมิสเกะราเมง
โนมิสเกะราเมนですここはบางแสนโนชลบุรีโอ้นะอิโรอิโร เนี่ยที่นี่นะต้องบอกว่าเราอยู่ที่ โนมิสเกะราเมน นี่คืออยู่อย่างเงี้ยดูดีจริงๆแล้วถ้าเซียงกงปทุมวันเนี่ยแม่งคือรถให้ลูกจ้างไปโป๊ของ ไอสัตว์เฮ้ยมึงไปโป๊เผาเกียร์เด้ feel มานี้ นี่ ดี
เป็นไงเสียง
ดีว่ะ
เสียงรถไฟไอ้เสียงเสียงเสียงไฟแดง
มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ยังไม่ไฟแดงข้ามไง โอ้โหสั่งชาเขียวเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวก่อนนี้คอนเซปต์มาไงวะร้านเนี้ยคุณต้องตอบแทน
สี่แยกสามแยกญี่ปุ่นแล้วก็มีราเมง
แต่ต้องเป็นสามแยกบ้านนอกนะ
ก็เป็นราเมงริมถนนไง
อ๋อแต่มันทำน่ารักมากๆเลยดูดิ ชอบคอนเซปต์อะแต่ที่นี่เขามากันเยอะนี่พวกยูทูบเบอร์อะแต่มาในแนวเราแล้วกันพลังใบสัตว์พลังใบครับผม
ใช่ <laughs>
พี่เขานะ
มาถึงญี่ปุ่นเลยนะ
ต้องเป็นพลังญี่ปุ่นเฮ้พลังใบพลังใบเดซี่เฮ้ย กูก็บ้าบอนะ
นี่เขาแอบถ่ายด้วยนะ
ฮะมีด้วยเหรอสวัสดีครับ มาเรามาเฮ้ยคุณนี่คืออะไรคุณคุณโชว์ผมหน่อยเด่นที่นี่มีอะไรบ้างคือเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่น
คาเฟ่คาเฟ่ใช่
ถ้าอากาศดีๆลมเย็นๆริมหาดนะ
นี่
หาดวอนเห็นไหมกูจำได้แล้วขอบคุณมากเพราะผมก็ที่นี่ก็ไม่ได้มีอะไรกับผมนะหมายถึงมาพามาเที่ยวเพราะผมไปสนามพีระและ
แค่มา
อี พี นี้ก็อยากให้เห็นว่าการท่องเที่ยวอ่ะแม่งมีหลายแบบแบบเลิกอยู่ในกล่องได้ไรเหี้ยหรือเลิกอยู่ในกรอบได้แล้วมันแบบมึงมาทำตัวเป็นอะไรก็ได้วันหนึ่งอ่ะบางทีผมยังคิดนะเว้ยผมปั่นจักรยานไปเยาวราชผมคิดว่าวันนี้ผมจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนไทยผมจะคิดว่าวันนี้ผมเป็นนักท่องเที่ยว เฮียสนุกชิบหายเลยอะ แค่แกล้งภาษาไทยที่ได้ยินน่ะแกล้ง ignore มันหรือว่าไม่ต้องสนใจมันให้คิดว่าเป็นแบบภาษาต่างด้าวอะแล้วขับไปดูรอยยิ้มผู้คนหรือแม่งดีลองดูเปลี่ยน mindset ชีวิตมันดี พลังใบครับผม
สติ๊กเกอร์ว่า
ขอบคุณมากครับเอาติ๊กเกอร์ไปติ๊กเกอร์ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแบบพลังใบ คุย นี่ ขอบคุณมากมากนะครับพลังใบค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากทนมือหน่อยสหาย เฮี้ยกว่าแปะ
เดี๋ยวเขาให้ขับเอาไหม
เจ้าของ เจ้าของเอาแต่ว่าขับอยู่ในซอยนี้นะไม่ออกถนนเดี๋ยวดราม่า กลัวดราม่า อันนี้แต่อันนี้สภาพดีมากคุณ สภาพเนี้ยอัพการาจญี่ปุ่นยังไม่ได้สภาพนี้เลยนี่คือชิวแท้ที่แม่งคุณมาดูดิ สติกเกอร์แท้ยังอยู่เลย Honda มี parking เห็นไหม คือทุกอย่างครบ รถพวกนี้อย่าไปรุนแรงกับเขาเดี๋ยวแยกร่างนะแต่ว่ากรอบพลาสติกพวกญี่ปุ่นทำมาดีนะแต่ก่อนไม่มีกรอบเจ๋งดูดิลำนี้แม่งไม่มีเหลืองเลยนะเว้ย สภาพดีมาก ดูดิ เอ๊ะนั่นเดสกอ แนะนำเราเหรอ อยากจะมีกิมมิกแต่ไม่มีตังค์อ่ะ
เฮ้ย กดได้นะสามห้าบาท
กดได้นี่ไงเจ๋ง
กดได้
คุณทอย ดูดิมีกาแฟบอสคือตรงตรงโจทย์สามสิบห้าบาท make sense นะแต่ก่อนอ่ะบอสอ่ะไม่รู้บริษัทเฮียอะไรยังไม่นำเข้ามาผมชอบกินแบรนด์นี้มากตอนผมไปเรียนญี่ปุ่นตอนปีสองพันนะ บอสนี่แบบรสชาติแม่งนุ่มสุดแล้วญี่ปุ่นมันมีหลายยี่ห้อไงแต่พอมาซื้อเมืองไทยอ่ะสมัยก่อนยังไม่นำมันนำเข้ามาเป็นร้อยแพงตอนนี้ถูกแล้วสามห้า ตัดมาเต็มหน้านะ หิวน้ำ โห ทรงนี้นะเอออยู่ตรงนี้ได้ดูรถซิ่งเดียวว่ะนั่งวิจารณ์รถคนอื่นโคตรเหี้ย สามแยกปากหมาขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามแยกปากหมามึงนั่งด้วยมึงก็พิธีกรปากมึงก็ใช้ย่อยสัตว์ ไอ้เจ๋งด้วยมึงอ่ะ เฮ้ยนี่สามแยกปากหมาจริงๆคุณ อร่อยเฮ้ยร้านนี้อร่อยนะ ไม่ได้โม้ อืม แต่ว่าวันครั้งหนึ่งบิมว่าควรมาเพราะถ่ายภาพได้หลายเฟรมเลยคุณดูเด็กแพนไปตรงเนี้ยหลังบ้านแม่งเสือกเหมือนญี่ปุ่นอีกเหมือนบ้านโนบิตะเลย คือมันแบบพอดีกันหมดเนาะมึงดูเด็กคือสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูป พอรถซิ่งเนี่ยมาจอดได้อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปผมว่าผู้หญิงอยากมาแบบน่ารักอันนี้หามุมถ่ายรูปได้เยอะเลยถูกปะขอบคุณมากนะผมครับพลังใบครับผม
เป็นไง
แดกก่อน
เอฟ ซี
พี่ผมชอบอย่างเงี้ยมีความสุขไปทุกที่ทำให้รู้ว่าทุกคนอ่ะพอไม่มียศอย่างไม่มีอะไรเลยว่าไม่มีหัวโขนเฮียอะไรก็ตามแม่งเป็นเพื่อนกันหมด กูเอากระท่อมมาทำให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันได้กูก็รู้สึกดีนะ คือคำว่าพลังใบให้มันมีความสุขได้ผมรู้สึกดี ไม่ได้แบบเป็นไอ้บีมไอ้กระท่อมไอ้เมาไอ้เสยไอ้เสยเกาะกลางเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเฮี้ยที่โดนแบบสรรเสริญอย่างนั้นตลอดเวลาสวัสดีจ้าลูกโอ้โหสุดยอดเลยบ้านนี้ โคตรซิ่งทั้งบ้านเลยอ่ะ นี่ ครับสวัสดีครับ พลังใบ แล้วขับดีๆจ้าต้องบอกว่านี่เสียงเดินเบานะไอ้สัตว์ สวัสดีครับ
ขอสติ๊กเกอร์บ้างได้ไหม
สติ๊กเกอร์ครับคุณเจ๋งแกะออกมาหน่อยครับขอบคุณมากครับ นี่เสียงเดินเบารถพ่อเขา ได้ถ่ายรูปด้วยกันครับขอบคุณมากๆจ้า เหนื่อย พลังใบ ขอบคุณมากคุณครับผมพลังใบครับมา
หนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณครับอยากให้มีแดดเนาะไม่มีแดดนะครับ แดดจ๋าพี่มาแล้วแม่งไม่มีแดดเลยวันนี้แดดอ่อนมากนะจะบอกบางแสนนี่ปะทะไม่ได้เลยเดี๋ยวคราวหน้าขอเลยที่มันแบบลำบากกว่านี้ วันนี้มาแบบคาเฟ่ที่แม่งเป็นแบบญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะถ่ายรูปปั่นๆสไตล์สายหยาบหน่อยดีกว่าคนอื่นเขามาแบบน่ารักไอ้เหี้ยสายหยาบขี่ไงวะ มางี้
ท่าแรก
ท่าแรกท่าเหลาศอก ท่าสองเทกระจาด ไอสัตว์ ท่าสาม ซูเปอร์แมน แม่คุยท่าท่าโคตรเหี้ยเลยเออ
เดินฝ่าไป
อันนี้แนะนำนะแนะนำแนะนำถ้ามันมาที่นี่ก็ถ่ายมุมคนอื่นก็ถ่ายมุมน่ารักแล้วก็ถ่ายแบบ ตักตัก มุมเนี้ย เหี้ยๆหน่อยก็ได้นะหรือมุมห้องน้ำก็ดี เขาบอกว่าอยากให้มาเที่ยวกันนะก็หลายๆที่อันนี้ก็เดี๋ยวผมมาคราวหน้าล็อกที่จอดผมนะผมเอารถ drift มาได้ป่ะ จะได้จอดให้แม่งแบบ
มากลางคืนบ้าง
แล้ว burn ยางได้ป่ะ
เอาเลย
อย่าไม่เอาเด้เดี๋ยวโดนดราม่า
เจอทางเจอทางทางม้าลายถ่ายยังไงสายยาก
เจอทางม้าลายเหรอ <laughs> เจอทางม้าลายตอนนี้ค่ะหยุดไอ้สัตว์ <laughs> ไม่กล้าข้าม ทางม้าลายก็แบบแนวนี้ ไอ้อะผมว่าตรงเนี้ยเขาทำได้ดีนะมุมเมืองแบบดูญี่ปุ่นจริงๆดูไม่หลอกอ่ะแล้วก็ขยะที่ใช้หรือว่าลังเริงอะไรคือแท้เลยอ่ะ ก็ทำถึงดิลองมาเที่ยวกันอย่าลืมใน อี พี ต่อๆไปนะเว้ยบีอยากให้บีมไปไหน ทำอะไรแบบสายหยาบในสไตล์เราอ่ะก็ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวพาขึ้นฟ้าด้วยแหละ อี พี ต่อต่อไปมีคิดนะแต่ว่าอยากดูอะไรจริงๆอ่ะฮะ รถก็ไปให้ลึกเดี๋ยวทำรายการแยกให้ ฟ้าอากาศ extreme เดี๋ยวทำให้ลึก หรือว่าจะนั่งเล่าประวัติหรือความมันอะไรในแต่ละแบบบอกมาแล้วกันคอมเมนต์อยากดูอะไรบอกหน่อยเพราะทุกๆคนเนี่ยแม่งคือเขาเรียกว่ากระจกที่แม่งสะท้อนมาดังนั้นขอหน่อยนะขอบคุณมากแล้วก็ไลค์ Subscribe แชร์กรุณากับ BeamSaranyoo Channel ฮะเจอกันนะครับแดดจ๋าบีมมาแล้วไป เฮีย
พี่บีมก่อนพี่บีมขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับ ลังไปคุยกันนะแดดจ๋ากูมาแล้วแล้วก็อย่าลืม BeamSaranyoo Channel แล้วก็ติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอร้องอ่ะนะอย่าให้กู fail อีกเลย
เจอกันแล้วเจ้าของร้านเป็นไงถามเลย
ขอบคุณมากเลยที่มา
ได้ได้เลย
โนบิสุเกะขอบคุณมากพลังใบหน่อยพลังใบ
เอาไป
นะพลังใบเหมือนกันนี่หว่า